กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ฉีกปะกระดาษ วัสดุอุปกรณ์ กระดาษสี ใบงาน กาว ไม้ทากาว เรามาเขียนตามรอยปะกันก่อนดีกว่านะคะ จากนั้นฉีกกระดาษสีดำและกระดาษสีเทาออกเป็นเส้นๆ เตรียมไว้เลยนะคะ พอเด็กๆฉีกกระดาษเสร็จแล้ว เรามาเตรียมกาว ทาลงไปบนใบมีดก่อนเลยนะคะ นำกระดาษสีเทา ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ติดให้เต็มบนใบมีดเลยนะคะเด็กๆ ทากาวตรงด้ามมีด แล้วติดกระดาษสีดำให้เต็มเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆค่อยๆทำนะคะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย เด็กๆทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ